สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำหมูพันมะเขือเทศกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีง่ายๆแค่นี้หมูสไลด์ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็จะมีเคล็ดลับอีกอย่างก็คือใส่องุ่นลงไปด้วยไปพันด้วยก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็คือไม้จิ้ม แล้วอันนี้ก็คือเกลือ ก็มีแค่นี้ค่ะทั้งหมด ทำง่ายๆแต่อร่อยมาก ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการพันกันเลยนะคะ เราจะมาพันให้ดู ก็คือเอาหมูสามชั้นมาวาง แล้วก็วาง ใส่มะเขือเทศ อีกอันหนึ่งก็ใส่องุ่น แล้วก็พัน ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาไม้มาเสียบ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาองุ่น พันองุ่นอีก พอพันองุ่นเสร็จก็เอามาเสียบเหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เอาไปย่างได้เลย พอเราพันเสร็จแล้วเราก็จะมาโรยเกลือกันเลยนะคะ ก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยทั้งสองด้านเลยนะคะ ถ้าโรยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปย่างกันเลยค่ะ โอเค
ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์
ก็จะ เตรียมอุปกรณ์กำลังจะลงแล้วนะคะกำลังพอร้อนก็
เอาลงได้เลยใช่ไหม
ลงได้
โอ้โห นี่เราก็เตรียมแล้วอุปกรณ์เรานี่ ยืนกันตรงนี้แหละ โซโล่กันเลย อันนี้คือหมูพันมะเขือเทศ
กับองุ่น
กับองุ่น พอสุกปุ๊บ
ก็
ก็ซัด
ตาม
ตามสภาพ
อัธยาศัย
นี่โอ้โห หอมจริงๆ โรยเกลือไปแล้วเหรอ
โรยไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าไม่เค็มก็เดี๋ยวก็โรยอีก
งั้นเดี๋ยวกำลังจะโซยแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทีแล้วกันเนาะ มาแล้ว
โอเคจ้า อันนี้ก็คือได้แล้ว ได้ที่แล้ว อันนี้ก็อีกนิดหน่อย
ย่างกันนะสด
ประมาณนี้
ๆเราก็
เตรียมตัว
ผลพลอยได้เลยนะ เตรียมตัวละ มา แหม เตรียมตัวสุดๆมันต้องอย่างนี้แหละ
ร้อนๆนะระวัง
เป็นไงล่ะ เอาเลยไหมล่ะ โอ้โห มันร้อนกันนะเนี่ย
ร้อนร้อนระวังนะ ระวังลวกปาก
เดี๋ยวกัน มันยังไง
มันยังไง
มันยังไงดีเนี่ย
มันยังไง
เราเลยนะนี่เป็นอย่างนี้
มันเดินเป
โอ้ย มันมองไม่มีไฟอ่ะ นี่ เอาหยดหมดแล้วเนี่ย น้ำมัน กินเลยแล้วกัน
ระวังลวกปากนะ
กินเลย ทำจากซีรีส์ มันสดๆจริงๆ บวกกับเก๊กฮวยเนี่ย เนี่ยลองไปทำกินดูได้เลยนะ เพราะว่ามีมะเขือเทศ
รสชาติจะเป็นไง
รสชาติมะเขือเทศกับหมูนี่มันเข้ากันจริง
รสชาติมะเขือเทศออกเปรี้ยวๆเนาะ
มันออกเปรี้ยวๆ
มันๆหน่อยพอเราใส่เกลือลงไปเค็มๆหน่อย
กินได้เลยอ่ะ
เกลือพอไหมเกลือ
เกลือพอแล้ว คือมะเขือเทศเรากินยากไง พอเรากินยากเสร็จปุ๊บ
ไม่ชอบกิน
เราไม่ค่อยชอบกิน แล้วเนี่ยอาหารเย็นเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องมีแป้งด้วย
ใช่
แต่เรามีอันนี้หน่อยก็ไม่เป็นไร
ก็ดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพ
ประมาณนั้น
แต่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ แล้วก็พอกินกึ่มๆเสร็จอาบน้ำโอ้โหกำลังดี เนี่ยแหละหมูพันมะเขือเทศ เดี๋ยวเอาอีกสักทีนึงพอแล้วนะ หมดละ